บางคนทำหัตถการมาเยอะ แต่ก็ยังรู้สึกว่าไม่ดีขึ้น การทำหัตถการมันก็เหมือนการทำก็คือได้ทำแต่ทำแล้วตอบโจทย์หรือเปล่า อันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะ เช่นทำโปรแกรมฟิลเลอร์ทำโปรแกรม Ulthera ได้ทำเหมือนกันอะแต่ทำแล้วเรารู้สึกว่ามันดูไม่เห็นผลหรือเปล่า หรือมันดูไม่ตอบโจทย์ เพราะแก้ไม่ถูกจุดที่จะทำให้เราหายกังวล แก้ไม่ถูกจุดที่จะทำให้เราได้เป้าหมายที่แท้จริง เช่น เป้าหมายที่แท้จริงคือดูสวย ดูเด็ก ดูอ่อนเยาว์ ดูสดใส จะต้องหาเหตุให้เจอว่าสาเหตุหลักของปัญหาและสาเหตุหลักของเป้าหมายคืออะไร อันที่สองคือเลือกใช้เครื่องมือ เลือกใช้เทคนิคที่ทำให้อุปกรณ์ยาหรือเครื่องมือแพทย์ชิ้นนั้นเข้าไปรักษาที่เหตุได้จริงๆ ทำเครื่องยกกระชับเหมือนกัน แต่ผลลัพธ์ไม่เหมือนกัน ทั้งที่เลือกเครื่องถูกแล้ว แต่เทคนิคที่ใช้อาจจะไม่ได้ไปตอบโจทย์สาเหตุที่แท้จริง ก็เลยเป็นเหตุให้ว่าทำมาเยอะเลย แต่ทำไมรู้สึกว่าไม่เห็นผล